สาระภูมิศาสตร์
แผนที่และรูปถ่ายเพื่อการเรียนรู้ภูมิภาคต่างๆ เด็กๆแต่ละคนอาศัยอยู่ในจังหวัดอะไรบ้าง แล้วลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏในจังหวัดเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่และรูปถ่ายเพื่อการเรียนรู้ภูมิภาคต่างๆในประเทศไทย แล้วเด็กๆทราบหรือไม่ว่าแผนที่และรูปถ่ายคืออะไร แผนที่ คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะทางกายภาพและตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆบนวัตถุแบนราบ โดยมีมาตราส่วน คำอธิบายสัญลักษณ์ และสีที่ใช้แสดงค่าความต่างระดับในแต่ละพื้นที่ ทิศ เพื่อบอกตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆ รูปถ่าย คือ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงข้อมูลสภาพพื้นที่จริง โดยใช้กล้องหรือโดรนในการถ่ายภาพ เพื่อให้ได้มาซึ่งภาพมุมสูงบริเวณพื้นที่ต่างๆในจังหวัด เอาละค่ะ หลังจากที่ทุกคนทราบแล้วว่าแผนที่และรูปถ่ายคืออะไร ทีนี้จะชวนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาการคิดแสนสนุก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมข้อที่ 1 กันเลย กิจกรรมข้อที่ 1 จากภาพคือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใด ระหว่าง 1. แผนที่ 2. GPS 3. รูปถ่าย เฉลย 3. รูปถ่าย เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงลักษณะทางกายภาพในพื้นที่จริง ลักษณะภูมิประเทศในรูปถ่ายเป็นอย่างไร ระหว่างเป็นภูเขาสูง กับเป็นที่ลาดเชิงเขา เฉลย เป็นภูเขาสูง เพราะจากรูปถ่ายแสดงให้เห็นถึงความสูงของพื้นที่ กิจกรรมข้อที่ 2 จากแผนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ระหว่างลักษณะภูมิอากาศของภาคเหนือ กับลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือ เฉลย ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือ เพราะเป็นแผนที่ที่แสดงถึงความสูงต่ำของพื้นที่ โดยใช้สีในการแสดงความต่างระดับ จากแผนที่ ภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร ระหว่างเป็นที่ราบกว้างใหญ่บริเวณทางทิศเหนือ กับเป็นภูเขาสูงและทิวเขาสูงด้านตะวันตก เฉลย เป็นภูเขาสูงและทิวเขาสูงด้านตะวันตก เพราะจากแผนที่ทางตะวันตกของภาคเหนือมีสีน้ำตาลเข้มที่แสดงให้เห็นว่าเป็นพื้นที่สูง เป็นอย่างไรกันบ้างเด็กๆ ทำกิจกรรมถูกทุกข้อไหมคะ เก่งมาก เด็กๆ คะ การใช้แผนที่และรูปถ่ายจะช่วยให้สามารถเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของจังหวัด หรือภูมิภาคของตนเองได้อย่างถูกต้อง และทำให้เกิดความเข้าใจในจังหวัดตนเองมากยิ่งขึ้น